ขอเสียงตบมือให้น้องด้วยค่ะ
กราบเรียนท่านประธาน และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ หนูชื่อเด็กหญิงทะลินดาศรีนวล ชั้นอนุบาล3/2จะมากล่าวแสดงความรู้สึก ที่จะสำเร็จการศึกษา จากโรงเรียนเทศบาลตำบลบ้านปลวกแดง เพื่อเราได้เป็นเด็กดี และเป็นเด็กที่มีคุณภาพ ในสังคมได้ทุกวันนี้ เพราะคุณครูได้อบรมสั่งสอน และได้ให้ความรัก ความอบอุ่น ความผูกพันกับพวกเรา ถึงแม้ว่าพวกเราจะซุกซนไปบ้าง แต่ก็ได้รับการให้อภั